อิงฟ้ามาแล้ว อิงฟ้ามาแล้วเบ้
เอาเชิญทุกท่านนะร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีนะครับ
ยแอวเป็นแอวพุ่นน่ะอิงฟ้ากับอิงฟ้าเถอะวะมื้อนี้อิงฟ้าสิพาพี่น้อง
ไปโยกย้ายสาย
มาขยายพันธุ์หมากเหลืองกันพี่น้อง หมากเหลืองหนึ่งต่อหนึ่งต้นหนึ่งถุงนี่เฮาสิแบ่งให้ได้จักสามถุงเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาสิเอาไปขายต่อนะ เฮ็ดเป็นถุงละร้อยเลยพี่น้อง วันนี้ก็สิให้ลูกสาวกับลูกชายนี่ล่ะ เป็นคนซอย ซอยแม่ดีดีขยันอดทนลูกสาวก็ได้ ลูกชายก็ได้สิใส่ปุ๋ยบักพร้าวปุ๋ยบักพร้าวก็อยู่ทางบ้านเฮาเองเฮ็ดเองแกบดำก็ใส่พี่น้อง เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับต้นหมากเหลืองเฮาเด้อ ดีขนาดปุ๋ยบักพร้าวนี่กับแกบดำนี่ อยากสิบอกว่านี่ละถุงละร้อยนะ ออกมาแบบนี้เลย เห็นบ่กาบบักพร้าวเฮาก็สิใส่แบบนี้ล่ะ แกบดำก็สิใส่ ใส่หลายๆเลยลูก ของเฮาบ่อึด เออ โอ้ย เก่งขนาดลูกข่อยพี่น้องเอ้ย สะแม่นได้แม่คักอีหลี ความขยันนี่ ความมันนี่ได้แม่ เอาบัดนี้ผู้แม่ก็มัดต่อบัดนี้ ใส่เสือกมัดถุงให้มันแน่นเด้อพี่น้อง พยุงลำต้นมันให้มันแน่นบ่ให้มันโอนเอ็นไปทางใดเนาะ เนี่ยมัดสองข้างก็เรียบร้อยแล้วนี่ละต้นละร้อยเนี่ยโอ้ยสิบต้นได้ตั้งสามสิบพี่น้องแฮปปี้หลาย